นี้ก็เป็นวันดีเป็นวันมหามงคลในพิธีมหาพุทธาภิเษก เหรียญหลวงพ่อเพชรวัดประดู่ทรงธรรมกรุงเก่าอยุธยา เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันดีเป็นมหามงคล ก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย ที่ได้ยินได้รับชมรับฟังอยู่ ก็ให้มีความสุขความเจริญอายุวนะสุขภระ ปฏิทานธนาสารสมบัติจะคิดถึงหนึ่งประการใดสมเจตนาไปในทางธรรมแล้ว ก็จงพลันสำเร็จ เพราะเหรียญรุ่นนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อเพชร ท่านได้สร้างมาเป็นเหรียญรูปเสมา มหามงคล รงยา และก็เหรียญหล่อแบบโบราณ เพื่อให้ญาติโยมและก็เป็นวัตถุมงคลเนื้อผงของพระเดชพระคุณท่าน คำว่าเพชรนั้นวัดประดู่ทรงธรรมถือว่าเป็นพยัคฆนามเป็นนามมงคลอันแข็งแกร่งประดุจดังเพชร เพราะว่าสายวัดประดู่ทรงธรรมนั้น มาตั้งแต่ต้นสมัยกรุงศรีอยุธยามาล้วนตาเป็นเมืองตักกศิลาเป็นเมือง อาวิชาอาคมของเมืองตักกศิลา เป็นตำรับของไสยเวทแห่งกรุงเก่าหรือเรียกว่าตำรับวิชัยสงคราม สืบทอดมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยามาถึงพ่อรอดเสือ และมาถึงหลวงพ่อม่วงและจงมาจนมาถึงหลวงปู่นาค หลวงปู่สระหลวงปู่ผิว และก็จนมาถึง รุ่นพระเดชพระคุณ เจ้าวาดองค์ปัจจุบันและก็หลวงพ่อเพชร และหลวงพ่อเพชรท่านก็ได้สร้างเป็นเหรียญมหามงคลขึ้น ให้ญาติโยมศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย ให้ได้เก็บไว้เป็นอนุสติรำลึกในตำรับหรือสายของวัดประดู่ทรงธรรมกรุงเก่าอยุธยา เพราะฉะนั้นอย่าละพลาดโอกาสอันดีงามเมื่อเดินทางมากรุงเก่ากรุงศรีอยุธยาแล้วก็อย่าลืมเข้ามาไหว้พระวัดประดู่ทรงธรรมอันเป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์และบ่อน้ำอันศักดิ์สิทธิ์ ที่ได้วางศิลาจารึกยันพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเอาไว้ในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นบ่อน้ำอันศักดิ์สิทธิ์และก็มากราบ ขอพรพระเดชพระคุณหลวงพ่อเพชรแห่งวัดประดู่ทรงธรรมของเราและก็มาขอพรจากพระเดชพระคุณท่านมาขอวัตถุมงคลมาให้ท่านให้พรประพรมน้ำพระพุทธมนต์อันบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เมื่อมาถึงกรุงเก่าอยุธยาแล้วถ้าจะมาถึงกรุงเก่าอยุธยาแล้วจะต้องถึงวัดประดู่ทรงธรรม เป็นวัดแรกที่พระเจ้าทรงธรรมทรงก่อร่างสร้างขึ้นมาตั้งแต่ก่อนครั้งกรุงศรีอยุธยามีเกจิคณาจารย์ตราบมาจนถึงปัจจุบันหลวงพ่อเพชร เพชรเม็ดงามแห่งกรุงศรีอยุธยาวัดประดู่ทรงธรรมก็ขอเจริญพรเจริญลาภเจริญผลเจริญยศจงมาปรากฏแก่บรรดาญาติโยมให้ได้รับความสุขความเจริญทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนก็ขอเจริญพร
ครับนะหลวงพ่อนพวรรณวัดเสนานิมิตรนะครับนะ
พรหลวงพ่อเพชรหลวงพ่อเพชร
แล้วก็หลวงพ่อเพชรนะครับนะหลวงพ่อเพชรนะฮะขอพรอีกครั้งครับหลวงพ่อครับ
เอาให้พรไป
ได้แล้วอายุวันโนสุขมารวยรุ่งเรืองนะคิดในสมนานะ
เอาละสุขังพลังเออ
ครับ
มาลงหน้าหน้า
ครับ
มาให้ดีกันทุกคน
ทองได้ทุกเวลา
มาลงหน้าหน้าทองได้ทุกเวลานะหลวงพ่อครับ
ได้ เม ตตามหานิยม <laughs> เจริญพรสาธุสาธุ
ครับนะนะหลวงพ่ออารมณ์ดีเลยนะครับวันนี้ฮะนี่ฮะเหรียญสวย
เสนานิมิตให้ไปเยอะแล้ว
ครับให้ไปเยอะแล้วนะพ่อนะ
<laughs> ให้ไปเยอะแล้วเขาจักรวาลแล้ว ตั้งติลาเขาจักรพรรดิ
ครับนะ
บอกเขาญาติโยมจะได้มาที่วัดเรา
อ่าเจริญ
ครับ
เจริญพรสาธุ
ครับ หน้าหลวงพ่อเพชรนะครับนะวัดประดู่ทรงธรรมท่านทำน้ำมนต์นะ หลวงพ่อเพชรนะครับหลวงพ่อสง่าวัดเขาไม้แดงชลบุรีนะครับแล้วก็หลวงพ่อนพวรรณวัดเสนานิมิตรนะครับ ตอนนี้ทั้งสามรูปเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังทีเดียวนะครับนะฮะเห็นไหมฮะด้านนอกนะ นะดูนะ วัดประดู่ทรงธรรมนะครับพระนครศรีอยุธยานะฮะพิธีพุทธเทวาภิเษกเหรียญเสมานะครับ นะด้านโน้นพระอาจารย์อนุชาอนุชาโตวัดโพราชบุรณะนะครับนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกอยู่ด้วยนะครับ หลวงพ่อนพวรรณหลังจากโปรยข้าวตอกดอกไม้นะครับท่านก็พรมน้ำพระพุทธมนต์นะครับนะที่กองวัตถุมงคลเหรียญเสมา หลวงพ่อเพชรวัดประดู่ทรงธรรม จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับณวันนี้นะครับหลวงพ่อเพชรท่านนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกนะหลวงพ่อสง่าวัด เขาไม้แดงชลบุรีนะครับนะหลวงพ่อนพวรรณวัดเสนานิมิตร นะครับพระนครศรีอยุธยานะครับนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับนะพระอาจารย์อนุชาอนุชาโตวัดโพราชบุรณะนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกด้วยนะครับนะนี่ฮะ นะวัตถุมงคลนะวันนี้นะครับนะ เนี่ยครับ นะหลายคนสอบถามเขาบอกว่าเหรียญรุ่นนี้สวยมากนะครับก็ นะใครที่สนใจก็หาบูชากันได้นะครับนะนี่ฮะนะ วันนี้เสกที่วัดประดู่ทรงธรรม นะจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะฮะ